เนี่ยคุณแม่ทำใจดีนะลูกคุณแม่ไม่ปกติที่แรกแม่คิดว่าเฮ้ยไม่ปกติก็คืออาจจะไม่มีแขนแค่แค่นิ้วหายหรือว่าข้อมือหายอะไรแค่นั้นนะคะแต่จริงๆแล้วหนูก็คือไม่มีหมดเลย <laughs> ไม่มีทางดุ้นเลยค่ะคุณพี่ ตอนแรกเนี่ยก็เรียนที่โรงเรียนศรีสังวาลค่ะเป็นโรงเรียนคนพิการทางด้านร่างกายของสมเด็จย่าค่ะอยู่ที่ปากเกร็ดใช่ตอนนั้นเนี่ยทางโรงเรียนเขาไม่ให้แต่งหน้ามันเป็นมูลนิธิอะเนาะเขาไม่ให้แต่งหน้าไม่ให้ทำผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามาเริ่มแต่งหน้าตอนประมาณขึ้นม.ปลายม.ปลายเนี่ยเริ่มที่จะไปเรียนโรงเรียนปากเกร็ดซึ่งเป็นโรงเรียนเด็กปกติคือหนูไปเรียนร่วมกับเด็กปกติแล้วเจอเพื่อนสวยเด็กปกติอะเนาะเขาก็จะแต่งหน้าแบบนิดนึงไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่งหน้าแบบใสๆไปโรงเรียนแต่งยังไงให้ครูจับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเออลองแต่งบ้างดีกว่าแล้วก็เลยไปดูคลิปไปดูคลิปปรากฏว่าเราไปเจอเขาสอนแต่งหน้านู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเราก็เลยคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งบ้างอ่ะมันจะเป็นยังไงลองใช้เท้าแต่งอ่ะมันจะแบบฮู้แปลกแค่ไหน ค่ะ ก็เกิดจากความสวยความงามเลยค่ะความสวยความงามแล้วก็เกิดจากครอบครัวด้วยค่ะที่ support support แบบมากๆไม่เคยห้ามเลยหนูจะแต่งหน้าแบบคิ้วหนาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่เคยว่าแม่ก็เออสวยแล้วสวยสวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจที่ที่ทำให้เราอะค่ะกล้าที่จะลุกขึ้นมาแต่งหน้าแล้วก็เอาจริงๆหนูคิดว่าความสวยอะมันอยู่คู่กับผู้หญิงทุกคนอาจจะสวยไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละคนอะมีความสวยในแบบของตัวเองอะค่ะมันก็เลยทำให้เราอะมีความมั่นใจที่จะทำคลิปเพราะว่า เราก็สวยเหมือนกัน <laughs> ว่านานไหม มันมันก็นานอยู่นะคะประมาณสองเดือน สองสามเดือนถือว่านานไหมมันก็นานอยู่นะสำหรับสำหรับผู้หญิงในการแต่งหน้าค่ะพอสองสามเดือนหนูก็อัดคลิปเลยเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่ใช่แต่งหน้าธรรมดาเป็นการแต่งหน้าสายฝอค่ะสายฝอก็คือการแต่งหน้าสายฝรั่งที่ต้องมีแบบการติดขนตาคิ้วเข้มๆบล็อกตาแน่นๆใส่คอนแทคเลนส์มี contour หน้าอ่าลายด่างปากใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่าครั้งแรกก็บง <laughs> มันเริ่มจากลงเล่นกับเพื่อน แล้วพอลงเล่นกับเพื่อนเพื่อนมาเม้นนู่นนี่นั่น ปรากฏว่ามีคนแชร์ค่ะ ภายในหนึ่งคืนไอ้คลิปบ้งๆคลิปแบบพังๆนั่นแหละ มีคนแชร์ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าแชร์ คนดูประมาณล้านกว่าเกือบสองล้านค่ะ ตอนนั้นตกใจมากว่าเฮ้ยมากันได้ไง มาจากไหนคนแอดมาประมาณหมื่นถึงสองหมื่นคนค่ะ การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ เพราะว่าหนูก็สามารถทำอะไรได้เองหมดเลยค่ะ นอกนอกจากจะว่าอาจจะอาบน้ำมัดผมแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็จะเป็นคนทำให้ หนูเคยคิดท้อไหมเหรอคะ ไม่เคยนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าตัวหนูอะไม่ได้ขาด หนูก็เป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ร่วมกับคนปกติคนอื่นๆได้เหมือนกัน คนอื่นใช้ขาในการการเดินใช่ไหม แต่ว่าหนูใช้ล้อ เปลี่ยนจากขาเป็นล้ออะไรอย่างเงี้ยสบายออกได้นั่งด้วย เป็นรถเข็นไฟฟ้าด้วยแง้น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 ออกอะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่าหนูว่าไม่ได้แตกต่างอะไรเลย เพราะว่าหนูแค่ใช้สิ่งที่เหลืออยู่ค่ะ หนูไม่มีแขน หนูก็ไม่จำเป็นต้องคิดถึงแขน แค่ใช้ขาสองขาที่มีอยู่เนี่ยให้มีค่าแล้วก็เป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะ ไม่โกรธค่ะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่แม่พาหนูไปวัดนะคะ ขึ้นรถเมล์ไปวัด แล้วมีคนบอกแม่ว่า เออพาลูกไปนั่งตรงนั้นสิ ได้เงินเยอะนะ เขานึกว่าแม่พาหนูไปขอทาน แต่แม่บอกว่าไม่ได้พาลูกมาขอทาน เราจะเลี้ยงลูกเราให้ดี ขนาดลูกหมาลูกแมวอ่ะ เขายังเลี้ยงให้ดีได้เลย อันเนี้ยลูกเราทั้งคนทำไมเราจะเลี้ยงไม่ได้ แล้วก็มีหลายคนบอกแม่ว่าให้เอาหนูอะไปทิ้งสถานสงเคราะห์ตอนเด็กนะคะ เพราะว่าเลี้ยงมาก็อายคนอื่นเขา โตมาก็อายคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย โตมาแม่ไม่เห็นอายเลย มีลูกสาวสวยด้วย <laughs> หนูมีไอดอลนะ <laughs> หนูมีไอดอลเป็นพี่ตูนบอดี้สแลม <laughs> เพราะว่าหนูสัญญากับพี่ตูนไว้ตอนเด็กๆว่าเออเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปหานะ ถ้าเกิดว่าทำงานเก็บตังค์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่ตูนก็เคยให้หมวกที่พี่ตูนอ่ะใช้ขึ้นคอนเสิร์ตอ่ะที่เขาใส่ในหัวเขาตลอดนะคะเอามาให้หนูที่รายการตีสิบฝากพี่แพทณปภามาใช่ก็เอามาให้หนู แล้วก็อัดเป็นวิดีโอมาให้ว่าน้องฝ้ายสู้ๆนะครับ เดี๋ยววันไหนทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาเจอกันนะ แล้วหนูก็ได้ไปจริงๆที่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งล่าสุดที่ราชมังคลาค่ะ ก็โอ้ยจะร้องไห้ <laughs> อยากเจอพี่ตูนมากๆค่ะ อยากแบบว่าอยากร่วมงานกับพี่ตูนสักครั้งหนึ่งอยากจะไปกอด แล้วก็อยากไปเซลฟี่รูปคู่ด้วยค่ะ ขอโอกาสให้ผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางบอบบางได้เจอพี่ตูนด้วยนะคะ จะฝากบอกทุกคนที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ ว่าอย่าหนีปัญหาให้เรายิ้มสู้กับปัญหาแล้วก็สู้กับมัน ถ้าเหนื่อยก็ให้พัก พักก่อนไม่มีอะไรที่จะสายเกินไป พักคิดทบทวน คิดดีๆว่าเราต้องแก้กับปัญหาเนี้ยยังไง แล้วก็สู้กับมันอีกครั้งค่ะ เพราะว่า มันไม่มีอะไรที่แย่ไปตลอดหรอก มันไม่มีอะไรที่ไม่ใช่วันของเราไปตลอดหรอก สักวันน่ะ มันต้องเป็นวันของเรา แล้วก็สักวันน่ะ ต้องมีวันวันที่เราทำได้ค่ะ ถ้าเหนื่อยก็ให้พัก พักก่อนไม่มีอะไรที่จะสายเกินไป พักคิดทบทวน คิดดีๆว่าเราต้องแก้กับปัญหาเนี้ยยังไง แล้วก็สู้กับมันอีกครั้ง